Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you
ดีครับเฮียรวยรวย
on fire.
พี่ไปไหนมาไม่เห็นมา stream เลยเนี่ยว่าจะกลับมา stream แล้วน่ะ
I'll let you set the pace. 'Cause I'm not thinking straight.
ไอ้กิจเฮียนี่มันรวยกันยังไง บอกกูที เอ้ยขอบคุณครับน้องเนมขอบคุณยี่สิบบาทนะครับ กิจเฮียนี่มันรวยกันยังไง มึงบอกกูดิ มันเล่นยังไงเนี่ย ไอเฮียบอลไปไหนเนี่ย ตัวไหนดีสุดวะเนี่ย ยี่สามกับ จู เอ เอ็น
อ้าวสวัสดีครับพี่ชาย
อ้าวมาแล้วเหรอไอ้เหี้ยไวจังนะ
มาแล้วครับพี่ชายโห
มามามากำลังรออยู่เลย
โหย
ซี พี ยู ไม่แรงนะซีพี
แน่วันนี้
ยู ซี พี ยู แบบ ไอ ห้า นะน้อง อาจจะภาพอาจจะแชร์ได้โลโลหน่อย อ่ะดูดูดูดิดูดิอ่ะ
อืมเอาไอ้ไอ้เนี่ย
ยังไง
<coughs> เอาเอาใบขวาใบขวาเลยอันสุดท้ายอ่ะ
อ่ะ อันสุดท้าย
คันที่ห้า เจเอ็ม
จะดีเหรอ
ถ้าเหยินมาตัวหนึ่งผมซื้อพี่หมื่นหนึ่งอ่ะเหยินนะแค่เหยินนะ มันยี่ห้าตัวพี่ใช่กับเจ็ดสิบเจ็ดสิบตัวมันตัวเกลือเยอะนะ
หรอก ยี่ห้าตัวมันมีอะไรที่แพงๆกว่าเหยินไหม
ไอ้นั่นอ่ะ ก็เหยินมันก็สิบห้าล้านแล้วอ่ะพี่
ไม่มึงฟังนะ มึงจะให้กูลุ้นเหยินหนึ่งในยี่ห้าตัวเนี่ยนะ
ไม่ไม่ไม่มันมีมันมีคันโตน่าอีกคันโตน่า คันโตน่าจอร์จจอร์จเบสแตทร้อยยี่สิบเก้าอีกสิบล้านฟอร์รันอีกสิบล้าน
อุ้ยมีฟอร์รันด้วยเหรอ
ใช่มีเอโต้อีกสิบล้านตัวตัวสิบล้านประมาณเจ็ดแปดตัวในนั้นน่ะเยอะพี่
โอเคโอเค เอาแล้วไงต่ออะไรอีกอะไรอีก
การ์ดดีสุดแล้ว แล้วก็ใบใบนั้นเอาร้อยเก้าพี่ร้อยเก้ารุ่น เอฟ ซี เดี๋ยวอันนั้นร้อยร้อยสี่มัน มันน้อยร้อยสี่อ่ะถ้ามันออกมามันก็ออกมาพวก stat ร้อยยี่
อันเนี้ย
อันนั้นอันนั้นเรื่องร้อยสี่อะนะพี่การันตีบวกแปด
มันไม่ได้การันตีนะ
ไม่การันตีเหรอ
อืม
หกอ๋อหกถึงแปดอันนั้นมัน ดี ซี ไงอันนั้นมี hard work ด้วยไงเรา ดี ซี ดีกว่าพี่ลุ้น ดี ซี ดีกว่า ดี ซี นั่นตัวแพงๆมาก็หลายตัวพวกแบ็คแฮมพวกอะไรพวกนี้
อันเนี้ย
อันนั้นก็อันขวาเลยพี่อันนั้นอะอันขวาเลยลุ้น เอฟ ซี ยูเวนตุสปียูเวนตุส
โอเค
นั่นแหละเนี่ยไอเซตนี้แหละเอาเซตนี้เลย
แล้วข้างบนอ่ะ
ข้างบนต้องกดก่อนพี่ต้องกดก่อนลุ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เจ็ดสิบ กดกดไอสองเท่าหรือว่าเท่าเดียว Epic หรือว่า Legend
สองเท่าเลยพี่สองเท่าเลย สองเท่าเลยอันนี้มันไม่มีอะไรมันแค่กดเอาตั๋วเฉย
เอาดีๆนะ ไอสัตว์
ร้านวันเนี้ยลั่นแน่ ลั่นแน่แน่อันเนี้ยพอรันมาคันโตน่ามาพี่ก็ได้ใช้อย่างนั้นเนี่ย
อ่ะกดไปก่อน ห้าครั้งนะ โอเค ได้ยังวะ อ่ะได้มาแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้เลือกใหม่
ไปไปต่อพี่ไปต่อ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 
เอาเอายี่สิบสามบ้างไหมหรือว่าไม่เลย
เฮ้ยอย่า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 ยี่สิบสามฟรีตลาดเต็ม market
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
จริงๆพี่เข้าไปดูไอ้พวกตัวสิบล้านอะเต็มตลาดหมดแล้ว
เอาดีเอาดี ใช่เหรอวะคนดู
เออ ดู market เลยก็สิบที่แล้วมันแจกเยอะมันจะไปมีได้ไงอ่ะ
โอเคอ่ะตอนนั้นก็ได้อ่ะต่อต่อต่อ
นี่แหละเอาเซตเดิมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังก่อนก่อนเปิดอ่ะพี่ไปดูยี่สิบสามของพี่อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยยังนี่หว่า
สวยนี่แหละพี่เออยังยังยังอีกทีนึง
อีกรอบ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 
เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแล้วก็แลกแลกก่อนนะแลกก่อนนะแลกแลกค้าก่อนนะ แลกแลกแลกใบท้ายอ่ะร้อยสามอ่ะอุ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แลกการ์ด
ลั่นดิพี่
ใบใบร้อยสามเหรอ
นั่นแหละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออใช่ใช่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออนั่นแหละ
สี่ใบแลกหมดเลยนะ
แลกเลยแลกเลยแลกเลยพี่แลกเลยมันจะเหลืออยู่มันจะเหลืออยู่แล้วก็แลกเอานั่นอ่ะพวกไอ้นั่นอ่ะ พวก M อ่ะแลกเอาพวก M อ่ะด้านข้างอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยคัด
อันนั้นกดรับเลยอันนี้กดรับเลยพี่กดรับเลยครับสามสิบมันเป็นการไม่มีบวกพี่เนี่ย เออเอาเอา M พี่เอา M M M น่ะสี่สิบอ่ะ เออเอาพวกนั้นแหละเอาเลยเอาไปวะ เดี๋ยวพี่ไหนพี่ลั่นพี่แชร์จอฟีฟ่าดิเหมือนพี่แชร์จอนี่ให้ผมดูอ่ะ
เอาไม่ก็ยังไม่ได้เข้าฟีฟ่าเลย มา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 แต่ ซี พี ยู กู ไอ ห้า นะไอ้เหี้ยจะไหวปะวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูกลัวคอมดับว่ะ
ไม่ไม่ใช้ไอห้าวะเฮ้ย
คอมกูพังไอ้เหี้ย
แล้วมันพังได้ไงอ่ะตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยทำมันพังเลยคอมพี่
อะ ซี พี ยูพังไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นไร ไอ เก้า เจน สิบสี่ เค เอส กูอะ
ใช้ยังไงพังวะพี่
กูไม่รู้ส่งเคมอยู่ไอ้เหี้ยใช้ ไอ ห้า อยู่น่ะ ล่าสุดกูให้ไอเดย์ส่งคอมมาคืนแล้วกูไม่มีคอมสำรองไง
แล้วตอนนี้ stream กี่เครื่องเนี่ย
กู stream จอเดียวกูกลัวมันค้างด้วยเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกแป๊บนึง ไอ ห้า จริงๆเปิดให้ดูเลยเนี่ย แป๊บนึงนะ คนดูแป๊บนึงนะครับคอมผมกากครับแป๊บนึงช้าจัดเลย
ไม่เป็นไรเล่นเล่นฟีฟ่าไม่ไม่มีหรอกไม่มีดับหรอกคอมอะเล่นฟีฟ่า ฟีฟ่าเกมใช้นิดเดียวเกมดี
เห็นจอไหมครับคนดูเปลี่ยนจอแล้วผมเห็นเห็นเนาะขอแบบวันนี้ขอเหยินในเฮียบอลจะซื้อผมหมื่นหนึ่งอ่ะมาเหยินมาหน่อยดิวะ
พร้อมเลยพร้อมลั่นเลยอะ M อีกสิบห้าล้านอะที่เอาไปทำทีมแมนยูอะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าได้ขนาดนั้นไม่ทำแล้วแมนยูทำอย่างอื่นเลย แมนยูนี่เป็นแบบ
โอ้ยพี่
ทีมหัวควยไอ้เหี้ย
แมนยูเขาโหดนะ
<laughs>
ฟอร์รันอย่างเงี้ยพี่ชาย
มาเว้ยมาเว้ยลั่นหน่อยเว้ย ลั่นหน่อยเว้ย
อืม รันแค่แค่ M ก็น่าจะสักประมาณสักสามล้านแล้วอะ M นะ M อย่างเดียวเนี่ยแค่กดเอา M เนี่ยก็ ลั่นแล้วเนี่ย
ฟัง
ไม่พี่กดกดแบบที่ผมบอกดิแบบนี้มันช้าแล้วก็ อี เอส ซี รัวๆกด อี เอส ซี ไวๆอ่ะ กดแล้ว อี เอส ซี รัวๆเลย อี เอส ซี เออนะมันมันมันขึ้นมันขึ้นนั่นแหละนั่นแหละกดรัวๆเลย กดที่ไอ้พวกที่แพ็คมันเยอะๆก่อนอ่ะเออกดแล้ว อี เอส ซี ไปก่อนเออแล้วทีนี้ค่อยค่อยทีเดียวหาแพ็คที่มันเยอะๆก่อนนะแค่นั้นแหละทีนี้ก็ติ๊กแบบที่พี่ชอบติ๊กเลย ติ๊กทั้งหมดอ่ะเลือกทั้งหมดอ่ะ
ไหนเอ็มหลายล้านมึงกูเห็นขึ้นมาสี่แสนเอง
เอาใจเย็นดี M ใหญ่มันอยู่ด้านล่างเนี่ยพี่รอดูเดี๋ยวมันจะขึ้นทีเดียวอ่ะ ตอนแรก M พี่มีสองล้านอ่ะเนี่ยสี่ล้านแล้วนะห้าล้านแล้วนะ
เฮ้ยคอมค้างไอ้เหี้ยโอ้ยเสียวเสียวว่าบเสียวว่าบ
น่ะห้าล้านขึ้นมาห้าล้านแล้วยังยังเหลืออีกนะ
เสียวว่าบเสียวว่าบคอมค้างเสียวว่าบ เล่นอย่างเหนื่อย เล่นตัวพี่อะเหรอเวท เฮ้ยอย่าค้างดิเหี้ย โอ้ยเหี้ยค้างทีไรแม่งใจคอไม่ดีว่ะ
ไม่ค้างพี่ไม่ค้างไม่ค้างมันไม่เป็นไรพี่เออไปการ์ดไปการ์ดดีกว่าพี่โอ้พวกนี้กิ๊กกล้องพี่เปิดมันไหมพี่
โอเคโอเค
ของโง่อะไรพวกนี้
โอเคไปการ์ดไปการ์ด
อ่าเอาพวกใบนั่นร้อยสามก่อนเลยที่เราแลกมาใบ
คนดูพิมพ์คำว่ารวยหน่อยดิวันเนี้ย
นี่ก่อน เนี่ยร้อยร้อยสามพี่ร้อยสามร้อยสามพี่ชาย
พิมพ์คำว่ารวยดิ
ร้อยสามก่อนเลยพี่ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนพี่ รวยอยู่แล้ววันนี้เห็นเห็นมาจากไกลเลยร้อยสามอ่ะ
ร้อยสาม เว้ยขอแบบไม่รีบนะครับแบบทีละใบนะครับผมไม่รีบนะ
เออชิวๆพี่ชิวๆชิ
เว้ยชิวๆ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 ทีละใบทีละใบไม่รีบไม่รีบ
วๆพี่ อย่างช้าไอ้เหี้ยคอมอย่างช้าควย
<laughs> เฮ้ยไฟมาดีซี
ดีซี
เยอรมัน
เยอรมัน
เฮ้ย
ใครวะ
แอล เอ ใครวะ
โอ้เอลเอใครวะโง่เลยเนี่ย
เฮ้ยมาโก้ลอย
โอ้ยดูโอ้ ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวนอก
พี่ชายเห็นเห็นไหมพี่ใบใบควายควายก็ลั่นแล้วอ่ะพี่ชา
เอ้ยไอ้เหี้ยมาโก้ลอย
ย อ่านี่สามล้านเลยนะฮะนี่สามล้านเลยนะพี่ชาย
ใบกากๆมาว่ะ
โอ้ยไปต่อพี่ไปต่อมันมีอีก
ไอตัวนี้กูเห็นตัวนี้กูเห็นลุงแม็กใช้อยู่ปะวะ
ไม่จบแค่นี้ ลุงแม็กใช้ลุงแม็กใช้อยู่ตัวนี้ เดรันอยู่ขายออกอ่ะตัวนี้ง่ายๆอ่ะอ่าขายได้ขายเอ็ม ไปต่อพี่ไปต่อไปต่อพี่
รวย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  <laughs> ไอ้เหี้ย ใบกากาก็ให้ ให้แล้วให้รอบเดียวไอ้เหี้ยล็อกยูทมาวะเปลี่ยนเว็บด่วน
ไปใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นมันมันมีพลาดกันได้บ้างพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการ์ดเปิดไหมหรือว่าหรือว่าเว็บเดิมหรือว่าตัว
เอาเอาเดิมเอาเดิมก่อนเอาเดิมก่อน
ไอ้สัตว์ มาหน่อยดิน้องเอ้ย เฮ้ยกองหน้า ครับวะ
ซีเอฟใครวะโอ้โห ร้อยยี่สิบสามไม่เอาอะไรนะ อะไรพี่อะไรตีบอกพี่อะไรตีบอกอะไรตีบอกเอาไปตีพวกตัวทีมอ่ะ
อายุ แต่ร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้ยเฮีย มันให้กูใบเดียวจริงๆว่ะ
ไม่พี่อย่าลืมนะว่าใบเนี้ยใบควายนะพี่ใบกากนะพี่เออ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ไอ้เหี้ยฟูฟูเอ้ยไม่ฟูมาร์เก็ตนี่หว่าไอ้เหี้ย
มันไม่ใบกากพี่น้อย ไม่โป๊ไม่โป๊มาคนร้อยมันขายได้ดิมันจะฟูไงขายแป๊บเดียวก็ออกแล้ว
ไอเวทไอเวทไอเวทแคปไปขายดิน้อง สองสามพันก็เอาเผื่อมีคนอยากได้
ขายฟรีไปแต่พี่บริจาคเด็ก
พ่อมึงเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาให้ตังค์หมด
สอง ป้าหรือเปล่า
เอาหมดไหนอ่ะ โอ้คอมกูอย่างกากเลยอ่ะไปไหนต่อไอ้บอล
ทีนี้ก็ใบ เลื่อนลงไปอีกเดี๋ยวมันมีการการลุ้นมันเยอะการลุ้นมันเยอะอ่าร้อยสามนะเห็นไหมร้อยสามเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปหน่อยร้อยสามอีกร้อยสามอีกเออร้อยสามเหมือนกันอย่างเงี้ย ลุ้นใบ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 พี่
อันนี้แพงสุดอันนี้แพงสุดคือตัวอะไรอ่ะ ทุกปีสี่ปีถามกูรู้หน่อยอ่ะกูรู้
ก็ ก็ก็วีนี้ไงวีนี้สิบห้าล้านเนี่ย แล้วก็ยูเว่ไงซีดานไงเน็ตเวดไง เออ ตัวละล้านทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ยเฮีย
เราไปถามหาตัวแพงไงแต่ว่ามันมันมาให้เราอย่างเงี้ย
มาหน่อยเดี๋ยวว่าบี
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอฟซีไอ้เหี้ย
แต่ดีมาอะไรดีซีดีซีดีซี
เฮ้ยไปมาดีซีบราซิล
บราซิล
โอ้ใคร
อุ้ยคาร์ลอสคาร์ลอส
ใครวะ แปดแปดหน่อยแปดหน่อยโอ้
คาร์ลอสอยู่วะ โอ้
ยเหี้ย
ย
ไม่บอกแปดไว้สัตว์
ระบบแปดห้าล้านขายออกนะมีคนดักตลาดด้วยตัวนี้
โอ้ยขี้ไม่สุดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหเห็นไหมบวกเจ็ดอย่างร้อยยี่สิบสองอะบวกแปดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบหก
โอ้ยขี้ไม่สุดไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้เหี้ยเสียดายไปเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไปต่อพี่ไปต่อ มันมาใบท้ายอยู่แล้วเดี๋ยวมาเนี่ยบราซิลอ่ะเอ้ยยายายาร้อยเก้านะเนี่ยการลุ้นนะเนี่ย ใบหกพันเลยนะเอาไปโง่ๆกันดิพวก ยู ซี แอล อ่ะร้อยสี่เห็นไหมน่ะ การ์ดมันเยอะพี่ใจเย็น ยู ซี แอล ร้อยสี่ได้ลงไป ลงไปอีก ร้อยสี่อ่ะร้อยสี่ร้อยหกนะร้อยสี่นะเออนั่นน่ะนั่นน่ะ ค่อยไปทีละ step
ยี่สิบสามนี่ตัวแพงสุดเลยครับกูดู
ยี่สิบสามก็ปีนี้ไงพี่นอกเป็นแสนพี่ปีนี้ยังไม่เห็นใครเปิดได้เลยเรื่องหมวกสองก็มั้ง
มาไหนนี่ไอสัตว์
โอ้โหนั่นนะเห็นแล้วนะยี่สิบสามเนี่ยเอาไปก่อนเลยเนี่ยกามาเลเซ่โด้เหี้ยอะไรเนี่ยว่าอะไรเนี่ย
ไม่วงไม่บวกไม่ฟงไม่ไฟเลยเหี้ยหมดลุ้นอย่างไวเลยสัตว์ เวเนซิอุสจูเนียร์ มาให้พ่อหน่อยลูกมาหน่อยเว้ย
อืม
ไปมาแล้ว สเปน
ประมาณยี่สเปนเฮ้ยได้อยู่นะ
แอตเลติโก
โอ้ยมาดริดใครวะเหี้ย
โอ้ยเหี้ยควย
โอ้ อืมรู้มืออยู่ควายตัวควายเลย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ต่อต่อพี่ต่อต่อต่อ ของเรามันไม่หยุดไม่หยุดแค่นี้อยู่แล้วพี่ มันไปต่อกันได้พี่
การันตีบวกแปด อยู่แค่ว่ามันจะมาธงชาติไหนเว้ยคนดู อยู่แค่ว่ามันจะมาธงชาติไหนถ้าบราซิล วิดีซิอุสมันวิดีซิอุสมัน
ลุ้นลุ้นไป ไป
L L L W หรือว่า R W วะ
เออ ซี เอฟ พี่ปีนี้มันเล่น ซี เอฟ หน้าต่ำพี่
บราซิล ซี เอส ต้องมา ไป
บราซิล ซี เอฟ มีลุ้นสองตัว มีอ่าไอ้นี่กาเบรียลกาเบรียลเจ็ด
โดซีซีกูก็เอามันมาแล้วสัตว์
เฮ้ยฝรั่งเศส ใครวะ
เรอัลมาดริดเออเอ้ยเอ้ยเมนเด้เมนเอ
เฮ้ยมาดิ นี่มาดิมาดิเออ
โอ้ ย
เออสองล้านแปดได้ M พี่ได้ M
เอ อ
ได้ M ไงได้ M ไงพี่ถูกไหมล่ะก็ขายได้ได้ M เนี่ย
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันสองตีนนะเว้ยตัวนี้สองตีนนะเว้ย
พี่ไปเอาตัวควายอ่ะ เออมัดมัดริดมัดริดตัวลั่นอยู่ตัวเนี้ยได้ได้เล่นอยู่
รอเมาหายนะครับผม
เก่งนะพี่ ตัวนี้เก่งนะ เก่งเลยแหละตัวตัวเฮียเนี่ยเก่งเลยแหละไอตัวเนี้ย ไปต่อพี่ไปต่อไปต่อใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นไปมาโอ้โหโง่เลยพี่ นะ
เอ้ย
ถ้าถ้า
เอ้ยดินาตาเล่ปะ
ถ้าสโมสรมาอย่างนี้
เอ็กซิซันเชสเฮ้ยเด็กแมนยูไอ้เหี้ยนี่ได้อยู่แล้ว
อีกเราใช้ เออพี่เอาไม่เวลาเด็กไอตัวไอเทสอะ
<laughs>
ตัวตัวอย่างควายอะกูบอกเลยตัวอย่างโง่อะ
โอ้ยเฮียใครวะ เริ่มหมดแล้วไอ้
ยังไงพี่ชาย โง่โง่เลยไหมพี่
ไอ้การ์ดที่กูแลกมาสี่ห้าใบไปไหนหมดวะหรือว่าเปิดไปหมดละ
อะไรนะพี่
เปล่าเปิดไปหมดแล้วมั้งมา หมดแล้ว
เต็มที่ที่เต็มที่
ไม่ ไม่ไอพวกบัลลงดอร์นี่
ยังยังพี่ยัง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 เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดทีหลังพี่เอาร้อยเก้าก่อนเลยนั่นน่ะพี่ใหญ่น่ะ
อันนี้คืออันนี้คือถ้าได้คือลั่นเลยใช่ไหมถ้าบอกแปดอ่ะ
ขั้นขั้นต่ำมันร้อยยี่สิบสี่อะพี่ตั้งแต่ที่จะออกมาพี่จะคิดเอาแค่นั้นน่ะถ้ามันมาบวกแปดก็ก็ลั่นทุกตัวอยู่แล้วอะ ใบเนี้ยลั่นทุกตัว แต่ต้องหวังให้มันมาบวกแปดนะถ้าบวกเจ็ดนี่มาเหมือนไม่มานะ บวกเจ็ดเนี่ยมาเหมือนไม่มานะ
โอ้
โอ้เห็นไหมเนี่ยบวกหกบวกหกบวกหกเนี่ยโอ้โซชา
เหี้ย โอ
เนี่ยบวกแปดมาได้เล่นนะเนี่ย
้ เหี้ยเว้ย
บวกแปดได้เล่นนะเนี่ยเมื่อกี้ใส่เสื้อแมนยูด้วย ไปต่อพี่ไปต่อ พี่ชายเออเดี๋ยวใบนี้อย่าไปหวังอะไรมันเยอะใบละหกพันนี่ใบนี้ เฮ้ยมาแล้วนี่ซีซีอาเจน ใครวะอ๋อไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่เนี่ยเนี่ยอืม
เว้ย
ใช่พี่นั่นแหละไปลุ้นแล้วพี่เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่ามั่วนะคัดก่อนนะเอ้ย คัดก่อนคัดก่อนกดค้นหากดค้นหา ค้นหาพี่
ขอเพลงแบบลั่นๆหน่อยเดียวนะ
เอางี้เอาผมผมเอาเพลงให้พี่ไหม
ไม่เป็นไรกูมีละ
ไม่แซมบ้านะเพลงแซมบ้านะ
ไม่เอา
ปาซิลมาเลยแหละ
มา คัดยังไงเอาบอกกูดิอุ้ยยูเซน่าเล่นว่ะบอกแปดเท่าไหร่เว้ย
ค้นหาค้นหาค้นหายูยู ยูเซสิบล้านอะบวกแปดพี่พี่ลองกดดูสักแปดบวกแปดเลเวลเต็ม
โอ้โหเหี้ย
full team ดิกดกดเลเวลเต็ม full team ดิพี่แม่งปีศาจอะ
โอ้โหเหี้ย
ควยพี่ดูเลี้ยงบอลมาดิ
เออ
ต่างบ้า
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่แพง
อะไรอะใช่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  แพง เดินลงไปด้านล่างเดินลงไปด้านล่างเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวบอกเอาตัวไหนวะแล้วเอาเอาเจเจโอกระชาออกเลยกับเวรอนน่ะ
อ่ะ อ่าเอาใครใส่
แล้วก็ เดินลงเดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปมันยังไม่ใส่ตัวไหนวะ เอเซียงใส่ยังอ่ะเฮ้ยดูเอเซียงที่พี่ใส่ยัง
ใส่แล้ว
แม่งใส่หมดแล้วหรือเปล่า
มีรอยคีนกับปีเตอร์เขาอ่ะ
มันไม่ใช่รอยชีนมันล็อบบี้คีนเปล่าเนี่ย
เออ อ๋อเออ
คนรอยคีนเปล่า ใส่ใส่ตัวมีรามีราคาหน่อยไอตัวนั่นน่ะไอตัวด้านบนน่ะ ไอเปเล่อะเปเล่เถื่อนน่ะเห็นไหมซีเอ็มอ่ะ เอออย่างน้อยได้มาก็แต่มันก็ไม่แย่พี่แต่มันไม่มาหรอก แล้วก็นั่นแล้วก็ไอ้นี่ ใส่เมลอนเลยพี่ตัวท้ายใช่เจเดลกระจามถูกแค่นั้นแหละ เนี่ยนะพี่อย่างนี้แหละทีละใบนะพี่ พี่จะใช้สูตรไหม
ใช่ใช่ใช่
คัดออกอ่ะคัดออกสามตัวเออแล้วก็
เออ
ใส่ ใส่ดีนะดอกบาเออนี่แหละ เสียใบพี่ชายใจเย็นพี่อุ้ยลั่นอยู่แล้วไอ้เนี่ย ยี่ห้าตัวมันจะคนมันจะดวงซวยได้ตัวควายๆด้านล่างมัน มันไม่ใช่ป่ะถูกป่ะพี่
เออ
มันไม่มีอยู่จริงหรอกคนประเภทนั้นน่ะ อ่า
I am unstoppable ไม้สัตว์
ไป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 พี่ ชิวๆพี่ชิวๆชิวๆเปิดเลยพี่เปิดเลยชิวๆพี่
I put my arm on you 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 there I yeah yeah I'm unstoppable I'm unstoppable no break
บราซิล
ฝรั่งเศส
เฮ้ย
กองหน้า
เฮ้ยเฮ้ยคาโตน่าคาโตน่าปะวะ
โอ้ยอาจารย์
คาโตน่าเนี่ย
เหี้ยแมนยูเหี้ย
ไอ้เหี้ยนะ
มาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จริงพี่ stat โคตรสวยตัวเนี้ยที่ เจ็ดล้านอ่ะ
I am unstoppable
ไอ้เชี่ย
เยี่ยม ไอสัตว์กูใค้รเหี้ยนักเตะนักเตะที่ไม่พับปกคอเหี้ย
โอ ย ไม่ต้องนอกแล้วตัวเนี้ยและเบอร์เจ็ดด้วยดิประเด็นตัวเนี้ยตำนานนะของแท้นี่ต้องเล่นพี่ปีโหดสุดแล้วตัวเนี้ยคาโตน่าโหดสุดแล้วตัวตัวเนี้ยในในในการ์ดที่มาตอนเนี้ย โอ้ไปต่อพี่ไปต่อมันจะคุ้มแล้วเนี่ยอีกสักใบพี่
เดี๋ยวเรามาสรุปผลประกอบการกันทีหลังนะคนดู
อีกสักใบพี่
เดี๋ยวรอเพลงขึ้นเอาเอาสูตรเดิมสูตรเดิมเลยสูตรเดิมเลยรอรอรอ
ไปพี่ชาย
<coughs> สูตรนี้ได้ผลว่ะ
ขอเย็นสักหน่อยไหมพี่
เออดึงเชิงดึงเชิง
เอามึงก็คัดใหม่ดิพี่ควายเอ้ย
โจ ช่างแม่มันอ่ะกูใส่เลย
เฮ้ยเอาไม่คัดเลยเหรอเอาดิ
อาบุโดโนอินนมเบรกอันซับโบ
เฮ้ยทำอะไรอะ ทำสิ่งที่โง่นะอันเนี้ยกูบอกถ้าไม่คัดอะได้ตัวควายได้ตัวล่างสุดลุงเบิกมันล็อก กูบอกแล้วนี่ไงลุงเบิกจริงด้วย
ไอ้เหี้ยคุย
แล้วทำทำไมอ่ะทำทำไม ไม่เขาผมเห็นคนเปิดมาเป็นแสนเขาเปิดสี่ใบได้แต่ตัวควายๆนะพี่เขาไม่คัดอ่ะพี่อย่าไปเสี่ยงกับดวงแบบนั้นดิ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยพลาดไปแล้วทำไงอ่ะ
โอ้กูพูดไม่ฟังไงเออช่างแม่งว่าเป็นยังไงเอาไปไปว่ะลุงเบิกนั่นแหละเอาไปอ่ะตัวควายแหละ
เออ เหี้ยคุยเหี้ยปิดท้าย
แทนที่ได้ตัวบนบนเว้ย
เออเปิดพวกไอ้เหี้ยนี้ทิ้งเปิดทิ้งไหมเผื่อได้วันลงดอบวกสามอะไรก็ว่าไป
เดี๋ยวเปิดเปิดไปพี่ อืม
โอ้ไม่ฟังบอลน่ะกูจะไปรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยวัดดวงอ่ะเผื่อได้เหยินน่ะโอ้ไอ้เหี้ย
เออ อะไรเหยียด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 ไหนเหยียดเหยียดบ้านไร่อะ
<laughs>
เหยียดบ้านไร่
เอ้ยเดี๋ยวสรุปผลประกอบการหน่อยครับ <coughs> สิบ
โอ้โหเมื่อกี้
สิบล้านล้าน
เห็นจานไวเปิดเห็นจานไวเปิดแล้วมันล็อกตัวท้ายจริงใช่ผมดูมาทุกช่องแล้วเนี่ยคนดูเขาก็เห็นแต่พี่เต๋าเขาอยากจะเป็นเหมือนจานไวไงนั่นน่ะเอาไปเดี๋ยวขายออกนะพี่ ล้านหกน่ะ ขายให้มันวะ
เอาขาย ไม่ไหวอะขายทิ้ง
เออเนี่ยออกได้
เฮ้ยคันโตน่านี่
นี่ออกได้อยู่หกแสน
โอ้โหเหี้ยพลังแฝงแม่งโง่เยอะเลยเหี้ย
แล้วพี่ดูพี่ดู stat เดเข้าแมนยูอ่ะเลื่อนลงไปด้านล่างพี่เลื่อนลงไปด้านล่างพวกคุมบอลพวกปั่นโค้งอะไรเงี้ยครบเลยนะ
มึงเอาป่ะไอ้บอล
หม่งบอล
มึงเอาป่ะ
หม่งบอล
มึงเอาป่ะ
เอามาทำเหี้ยอะไรพี่คันโตน่า
ไม่ซิมบ้ามึงอ่ะมึงเอาป่ะมึงเอาป่ะเอากูป่ะ
โอ้พี่สู้ไม่ไหวหรอกมาดิ
มึงเอาป่ะ มึงเอาป่ะมึงเอาป่ะ
มาดิมาดิมาดิ
ไอสัตว์ฮะ มึงเอาป่ะไอ้กระจอก มึงเอาวะอะ
โอ้ร้อยสี่สิบมาเนี่ยพี่มันเข้าวูดแมนยูแล้วมันร้อยสี่สิบนะถ้าอัพ ถ้าอัพอะ พันโตร้อยสี่สิบนะ
ไม่มึงเอาวะเอาเดี๋ยวอะอะเอาเดี๋ยวเอาวะ
มาดิมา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 
มึงเอาวะเอากูปะ
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งสอนให้เองมา
คานโตน่า